อุ้ยโบ โบ
ฮะ
เมื่อกี้มึงไม่ได้กดอัดตั้งแต่ต้นเลยนี่กูกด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 ปิดปุ๊บมันกลายไปขึ้นอัด
พูดจริงพูดเล่น
พูดจริง ตอนมึงส่งกล้องตั้งแต่ตอนแรกเลยอะ
เนี่ยกูอัดแล้ว
มึงไม่ได้กด
อ่าโอเคเอาใหม่สามสองหนึ่งไปหาอะไรอยู่
นะ
หาอะไรอยู่
ดูป่าเบ้อยู่
ฝาเบ
ป่าเบ้ไม่มีเลยป่าเบ้
อือฮึ
เฮ้ยคุณมามงคุณมามง เออครับเออ
อ๋อ
นะ
วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนครับไป
ร้านยูเมะอะไร YUMEYA
อ่า
ยูเมะมิยะไม่ใช่ดิร้านชื่ออะไรวะ
YUMEYA
YUMEYA เราจะมาเปิด Ichiban Kuji
กุจินี่ไง
อิจิบังอุจิของเรา
ห้างเปิดเราก็ต้องมาใช่ไหม
เออ
อ่าตามแบบนโยบาย
แต่ตอนนี้ไม่มีสมาธิว่ะกำลังสนใจกล่องนี้อยู่
โอ้โหใจเย็นไป
ใหญ่ไปใช่ไหม เฮ้ยใหญ่อย่างนี้เลยเหรอไม่เคยเห็นเลย
ยายอาจีไง
อ๋อร้านโบมีขาย
ร้านบูมีขาย <laughs> ทุย เอาละตอนนี้
อ่ะเรามาบูธเดิมเรา
อีกแล้วครับวันนี้โปรโมชั่นอะไรครับวันนี้
สี่แถมหนึ่งค่ะ
สี่แถมหนึ่งคนขายขายเก่ง
อืมวันนี้เล่นอะไร
นี่นี่วันนี้เมื่อกี้เราเดินผ่านมาสามร้อยเจ็ดสิบบาทสี่แถมหนึ่งนี่เลย
เอาอีกแล้วเหรอดราก้อนบอลเนี่ย
วันพีชหมดนี่เขาบอกไม่มีวันพีช
ไม่มี
อันนี้จะอะไร
เอานี้มากเลยอีวานเกเลียนน่ะของเรามันออกหมดแล้วเนี่ย <laughs> ถ้าเหลืออยู่อยากเล่นอยู่
ไม่เหลืออะไร
เหลือตาเนี้ย ที่น่าโดน
อันนี้รางวัลยังไม่ออกอะไรเลยเนาะ
เออ
โอ้ยังโบโบเต็มไปหมดเลยนะ
อืมจะเอาตัวไหนดีกว่า
อยากได้ครบทุกตัว
โอ้อยากได้ป่าเบ้อะป่าเบ้อยู่ไหนนี่ไงป่าเบ้ป่าเบ้ป่าเบ้
อืม อ่า
อ้าวชิบหายออกไปแล้วอ่ะ
อ่า
ไม่เล่นละ
นี่เราเห็นนี่
คืออะไรวะจุดนับพบนะสะสม
นี่ยังไม่พอไม่พอเขาบอกนี่สถานที่
อ๋อมีสาขาให้ดูว่ามีที่ไหนบ้าง่
มีสาขาใช นี่ไงเช็คเช็ค นี่เราไปมาแล้วนี่ไงสาขาไหนบ้างเนี่ยเมกาบางนาเนี่ยโอ้โห
ไปแล้ว
เดี๋ยวเราก็ติ๊กทิ้งอ่าสามสามย่านมิตรทาวน์ไปมาแล้วอ่าผมเคยไปที่พัทยาเดี๋ยวไปอีกรอบหนึ่งกับมึง
ไปแล้ว ไม่ไปแล้ว
<laughs> วันนี้เราจะมาเปิดอะไรครับไป
ดราก้อนบอลไง
เปิดอีกแล้วครับวันนี้
เออยี่สิบใบมีโปรโมชั่นอยู่สี่แถมหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะซื้อแค่สิบหกแผ่นเท่านั้น
ยี่สิบใบ สี่ ใช่สิบหกแผ่นรู้ว่ามันเท่าไหร่ยอดเท่าไหร่คะ
ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ
เท่าไหร่นะ
ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ
ไอ้ที่มึงเปิดเปิดมาเนี่ยห้าพันเก้าร้อยยี่สิบนะเว้ยลุยกันเลย
จ่ายตังค์
มา
<laughs>
มาอีกแล้วครับสถานการณ์การรูดเงินคือบอกให้เลยนะถ้าใครบอกว่าทำ YouTube โอ้โหจ่ายเยอะเดี๋ยวได้ค่าโฆษณา YouTube มึงฝันไม่เหรอ
แต่ละเทปแม่งไม่เคยคุ้มเงินเลย
ต้องบอกก่อนว่าทำ YouTube อันนี้คือเราทำสนุกนะ
อืม
ใครดูก็ดูไป <laughs> ไม่ได้ซีเรียสแต่เราจ่ายก็คือแค่อยากรู้ว่าอย่างเราก็เราซื้อเยอะใช่ทีหนึ่งสิบใบยี่สิบใบเฮ้ยโอกาสของออกเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
อืม
เดี๋ยวเรามาดูกันนะไป ถ้ามึงจับไม่ได้นะเว้ยมากูจับก่อน
เอ้าอย่างนั้นน่ะเทปก่อนๆให้กูจับก่อน
ออกไม้หมดรางวัลใหญ่แล้วเลิก ครั้งที่แล้วกูเจ็บปวดมากเลยนะ
จำตอนที่สามย่านได้ไหมสามย่าน
ทิ้งลิงก์สามย่านไว้หน่อยดูหน่อยดิว่าเป็นยังไงไหนไปทำชี้นิ้วที่ให้ทิ้งลิงก์หน่อย
เออ กูได้มา มันต้องอยู่มุมนี้มุมนี้
มุมนี้มุมนี้นะเออทิ้งทิ้งให้หน่อย
เออ นับอีกรอบหนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบอ่ะอีกรอบหนึ่ง
เอามึงฉีกก่อน
ฮะ
มึงฉีกก่อน
จะดีเหรอพ่อ
เอ้ย
เดี๋ยวมึงจะร้องไห้เหมือนตอนสามย่านนะเว้ย
โอ้มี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 แผ่นรองด้วยคนขายน่ารักมากเลยนะ
เออมันหยิบไม่ลำบากอะไรอย่างงี้
เอาเลยไหม
เฮ้ยเอาเลยเอาเลยมา
ใบแรก โอ้โหไกลเลยว่ะ ไอ มันต้องมาดิวะ
มามามา
เค
เฮ้ยมันต้องมา
ไม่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  ไกลอีกแล้ว โอ้ไม่เคซ้ำวะ ไม่เหมือนคราวที่แล้วนะวะโบ
เอา
ตอนเป็นสามย่านอะได้ตั้งเยอะ เฮ้ย
ของดีมาหลังๆพี่
เจ
เอ๊ะ
อุ้ยจะครึ่งทางแล้วยังไม่ได้อะไรเลย
เฮ้ย
อุ้ยเคจะหมดแผงแล้วเนี่ยอยู่ในนี้แหละ เจ
สักตัวหนึ่ง ไปไปกูจะเอาแก้วน้ำไปกินบ้านมึง
เคคืออะไรยังไม่รู้เลยนะ
เคเป็นไรแก้วน้ำป่ะ
เคเป็นแฟมครับผม
แฟ้มโอ้
โอ้โหมึงไปเอกสารมึงคิดดูทำอย่างกับกูทำไม
ขยันขยันเรียนเลยแหละ อ่ะ
เปิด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 
อือหือกรีดกราดป่ะโป้รอบเนี้ย
กรีดการ์ดคือกูกรีดการ์ดไงกับมึง
เออ อือหือเจรัวๆเลยว่ะ
ไปทำไมทำอย่างนี้
ของพวกนี้อยู่ที่ดวงเปล่าวะ <laughs> หัวเราะจะมีความสุข
สองพันกว่าบาทนะเว้ยไป
ทำไมอ่ะ
มึงจ่ายสองพันมึงเอาแก้วเอาแฟ้มเอาอะไรมึงไม่คิดจะช่วยเหลือกูบ้างเลยเหรอ
อ้าวสินค้าลิขสิทธิ์แหมมันมีราคาธรรมดา
ถ้ากูไม่ได้สามตัวขึ้นไปนี่คือเจ๊งเลยนะ
เออนี่ไงเทปนี้ให้มึงเป็นพระเอกคนเดียวเลยเนี่ย เคเห็นไหมไม่ต่างกันเลย
เจ เจ
เค
ไป
อะไร
เรามันต้องจบแล้วนะ
จบชีวิตเลยดิเฮ้ยี
ไอ้ด
ฟรีเซอร์
ปีเตอร์โอ้โหนี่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 ปีเตอร์ปีเตอร์ปีเตอร์
เออ
ปีเตอร์ปีเตอร์
รอดตายไปหนึ่งตัว
กูต้องการสามตัวไว้ในอันนี้แล้วเลิกเลิก
เออ เค
โอเค
เค หนูว่าแต่กูมันก็เคเยอะเหมือนกันเหรอวะ
โอ้ยกูกี่ตัวเองสี่ มึงห้า
เออ
โอ้ย
เนี่ยไม่ต่างกันหรอก
เผื่อไว้ work from home ไงพี่
ไอ
ไอโอ้ไกลเหมือนกันแหละ
ไอนะครับไอเป็นแก้วครับ
ไอ เราไปดื่มน้ำกัน
อืม
ดื่มน้ำตา
เจ
โอเค
เจก็แฟ้มใช่ไหม
เป็นอ่า
อืม
artwork ครับลายเส้น
artwork นะฮะ
ครับเบิร์ด
เจ
อือหือ
โอ้โห artwork รัวๆมาสุดท้ายแล้วป่ะ
โอ้ โอ
ผิดหวังบ้างดิวะมันจะได้ทุกเทปเลยเหรอ
้ เราจะเฉลยเลยป่ะ
เอาเลยเหรอ
เฉลยเลยแล้วกันน้อง พูดพูดออกรายการให้พี่หน่อย
พี่เขาจับมาอีกรอบรอบแล้วละครับผมแต่ว่าพี่เขาลืม อัดคลิป
ลืมอัดคลิป
คือจริงๆอ่ะเราอ่ะเปิดเนี่ยนี่ยี่สิบแล้วเราเปิดทั้งหมดแล้วนะสี่เออไปยี่สิบ
แบบ แบบยี่สิบได้มาสามตัว
เออได้มาสามตัวแล้วนี่คือชุดแรก
นี่พวกนี้คือชุดแรกที่ได้กันไปแล้ว
ชุดแรกที่ได้แต่ลืมอัดรายการ โอ้กูยกก่อนอ้า ประมาณนี้นะได้มาสามตัวแล้วนะครับอันนี้ชุดแรก อันนี้ยี่สิบใบแรกแต่ไม่ได้กดอัดไว้นะครับก็มีอันนี้นะครับที่ได้มา
แก้วระวังนะเว้ยแตก
ทั้งหมดยี่สิบเนาะอ่าอันนี้ก็กล่องหนึ่งเนาะแล้วก็ อันนี้ได้มาอีกมีอันนี้ของเจอันนี้เจ
เจครับอันนี้เค
อันนี้เจกับเค
artwork กับแฟ้ม
อืม
อืมมีเขาสักคะลายมาให้นะเว้ยไม่ซ้ำกันเลยนะนะ
เขาจัดให้เสร็จเลยอ่ะอันนี้นะประมาณนี้อันนี้ชุดแรกทั้งหมดยี่สิบใบแล้วที่เราดูเมื่อกี้คือยี่สิบใบหลังเราได้ดีอันเดียว
อืม
ก็เท่ากับว่าเราเปิดสี่สิบใบได้ทั้งหมดสี่ตัวโดยเฉลี่ยคืออัตราสิบต่อหนึ่ง
สิบ ออกหนึ่งอืม
เดี๋ยวให้เขาแปะทุกอย่างเสร็จก่อนแล้วเราดูว่าเราจะเล่นล้านเลยไหม
อืม
เพราะว่าเราเล่นไปทั้งหมดสี่สิบแล้ว
หรอ
โอกาสได้ล้านสูงมากนะ เพราะเราต้องไปดูอัตราส่วนเดี๋ยวเราไปดูอัตราส่วนก่อนว่ายังไง
เอาให้เขาแปะก่อน
ให้เขาแปะก่อนแฟ้มนี่ก็จะมี
มันมีสองสองด้านนะครับแฟม
นี่นี่ลายนี้นะอาจจะมีลายนี้
อ๋อตอนโตตอนเด็กเนี่ยเหรอ
อืม ผมว่าตอนโตเท่กว่านะ นี่ไง อันนี้ตอนโต อันนี้ตอนเด็ก
อืม
แต่ผมว่าตอนเด็กมันก็ดูดูมันแบบน่ารักอีกแบบนะ
เออนี่เดงงกุลว่ะเฮ้ยอันนี้สวยอันนี้สวย
อันนี้สวยสวยสวย
เออ
ชุดนี้ผมว่าสวยนะ อ่ามาไหม
เอ้ยเซตนี้แฟ้มสวยกว่าคราวที่แล้วนะ
เฮ้ยชุดนี้แฟนสวยกว่าสวยมากสวยมากสวยจริงๆอันนี้สวยสวยดีสวยดี
เอออืม
สวยดีสวยดีนะอันนี้สวยดี นี่ก็มาดูนะ อือหือ
อืม
อันนี้ตอนที่มาโลกครั้งแรกใช่ป่ะ
ใช่
ใช่มาโลกนะ นี่จริงๆชอบหัวฟ้ามากกว่านะ
เหรอ
นี่ชุดพี่เบย์
ที่แบบเบตอนที่นี่ไงฝึกให้โกฮังข้องการเวลาไงแล้วออกมา
อ๋อ
เออ
นี่อันเจ
artwork artwork
เจนะเจนะอ่าเจก็จะ
อ่ายืนคู่กับป๋าเบ
โอ้โห อ่าเดี๋ยวทีละรูปแล้วกันอ่ะเดี๋ยววางไป
อืม
อ่าอันนี้นะทีละรูป
อืม
นะไป อันนี้ทีละรูป
อืม
ไปเฮ้ยรูปนี้สวยรูปนี้สวย
ของรูปภาคล่าสุด
นี่ภาคล่าสุดเลย
เนี่ยที่
ซูเปอร์ที่
tag team สู้กัน
เออ
Universe
เออ
ให้นี่สวยสวยสวย ใส่กรอบ โชว์ได้เลยเนี่ย
ไม่รู้ อืม
นี่ปิกโกโลตายป่ะตอนนี้น่าจะตายนะ
ที่ เจอกันนับมานับปะนับปะ
แล้วตายฮะ
ตายอยู่ตายตาย
ตายฮะเออตอนนี้ตายอ่ะอันนี้คือรางวัลล่าสุดของเรานะครับ
อืม
มันจะคู่กับ C พอดีครับ
คู่กับ C
ใช่ครับ มันมันตั้งคู่กันได้
อ๋อคู่กับซี
อ่ะเอาขึ้นมาขึ้นมา
อ่ะคู่กับซี
อ๋อเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อมันคู่กับซี อ่า
อืม
อาจจะอารมณ์แบบประมาณนี้ไงอันนี้ก็กระโจน
อ๋อกำลังปะทะกันอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
นะ
ใช้ได้ใช้ได้
ตัวใหญ่ไหมอ่ะเดี๋ยวแกะให้ดูตัวหนึ่งตัว C แล้วกันเนาะเดี๋ยวผมแกะให้ตัวหนึ่งไม่ต้องแกะหมดนะครับว่าไซส์มันขนาดไหนโอ้โหนี่นี่นี่งานงานนะนะดูนะ
นี่เริ่มแพ็คมากันกระแทก
แต่นะเอาชึบโอ้โห
ไม่ให้มันดิ้น
เป็นตัวเลย
อืม
อ่านี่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 อ่ะดูงานอ่ะไซส์ลองส่องดิอ่า
อืม
เฮ้ยงานสวยนะสีผมสวยนะ
มีไล่เงาที่กล้ามเนื้อเลยเห็นไหม
เออสวยนะ
ไล่เขียส้มอะไรพวกเนี้ย
แพ็คที่สวยนะครับ ตรงเขาก็สวยเหมือนกันครับ ตรงเฉดเงาอะไรเงี้ย
โอ้ยสวยมากตัวนี้
ดูไล่เงาเสื้อผ้าด้วยดูดูตรงภาพกูโอ้โหเป็นไงทำสีดีทำสีดี
นี่ถ้าเทียบเทียบกับหน้าเนี่ยใหญ่นะ
เออใหญ่อยู่
ใหญ่นะใหญ่นะไม่เล็กนี่เทียบกันนะ
อืม อันที่มันจะเทียบกับมือถือมันเทียบกับหน้าเนี่ยนะ
ถ้าเทียบกับหน้ากูเนี่ยมันหน้ากูคงไม่ได้ใหญ่โตขนาดนั้นหรอกกูคงไม่
บางคนเขาไม่เคยเจอตัวจริงมึงไงเขากะไม่ถูก
อ่ะเอามือถือก็ได้อ่ะอ่านี่นะซัมซุงอ่ะเทียบประมาณนี้ละกันนะความสูงใหญ่อยู่
อืม ใหญ่อยู่เนี่ย เพราะซัมซุงก็เครื่องใหญ่อยู่เหมือนกัน
อ่านะอ่ะนี่ให้เทียบให้ดูอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนนี้เราจะเหลืออะไรบ้างอ่ะไปไปไปดูดาวฉลากไปอือหือ
อืม อยากได้ เกลี้ยง
ดุเดือดดุเดือด
ตอนแรกมันโล่งนะ
เออพอเรามาเล่น
สี่สิบใบจะเต็มแผ่นแล้ว
สี่สิบใบ
โอ้โหนี่
โอ้นี่คืออ๋อนี่คือไล่แปะแปะเยอะยังตอนนี้
เยอะแล้วค่ะแปะไปครึ่งหนึ่งแล้ว
แปะไปครึ่งหนึ่งแล้ว ไปคิดว่าถ้าเหลือน้อยนี่คิดว่าเราเหมาดีไหม
ต้องดูว่าเหลือเท่าไหร่วะ เมื่อกี้ก็ลืมนับว่าตอนฉลากโล่งๆเมื่อกี้ มันมีเท่าไหร่ แล้วหักออกสี่สิบก็จะคิดได้ไง แต่ตอนนี้เราไม่ไม่ได้นับตอนแรก
เพราะตอนนี้พี่ไปจากที่ฐานะว่าที่ด็อกเตอร์ครับคิดว่ายังไงครับ
ก็นับดิวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามตีถ้ายี่สิบสี่ยี่สิบสี่หารสามได้แปด
<laughs> แปดตอนนี้อัตราส่วนแปดเยอะเยอะกว่าเมื่อกี้นะ
แต่ตอนหนึ่ง ใช่เพราะเรากวาดข้างล่างไปเกลี้ยงแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เท่ากับว่าเราสามารถลองซื้อสักสิบอันดูก่อนเล่นๆว่าจะได้ไหมถ้าสมมติว่าเราเราเปิดซื้อสิบอันแล้วเกิดได้สามรางวัลใหญ่ก็คือเลิก
ไม่น่าได้ยากยากเพราะว่ามึงเอากูมาออกเลยแหละช่องนกแห่งปีอย่างกูเนี่ยนะเอามาจับฉลากรางวัลพวกเนี้ยมันก็เห็นแล้วเล่นจะเละเทะ
คือจริงๆต้องบอกก่อนถ้าเราจบไอ้ที่คลิปแรกเราซื้ออีกห้าคือจบแล้วนะ
จบแล้วจบแล้วอืมซื้อแล้ว
มันจบแล้วนะแล้วเราไม่ซื้อแล้วแต่ปัญหาคือลืมอะไรไป
อืม ลืมกดอัด
เออชิบหายนั่นแหละ <laughs> ต้องซื้อเอาเร็วไปเอาไงซื้อเท่าไหร่เอาซื้อสิบก่อนถ้ารางวัลใหญ่ออกสามตัวปุ๊บคือเลิก
อืมอือหือดูเดี๋ยวเนี่ย
อันนี้ของเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อีกแล้วเหรอไฟคนละห้าพอ
ใบเท่าไหร่นะวะ
เท่าไหร่นะใบละสามร้อยเจ็ดสิบ แต่ว่าเปิดสิบใบนี้ไม่ได้เลยสักตัวหนึ่งคือมึงต้องเหมา
เหรอ
เป็นช็อตบังคับเพราะว่าที่เหลือเท่ากับว่ามันจะอยู่รางวัลในที่ที่เหลือมันต้องเก็บลาสหมดเลย
กี่อันนะห้าใช่ไหม
อืม
อ่า
จริงๆถ้าไม่ลืมอัดเราจบแล้วนะคลิปเนี้ยเราจะได้ไปเปิดอีวากันต่อเปิดต่อเลยอ่ะไป
จบไปนานแล้ว หืม
โอเค
รางวัลนี้เราเหมาจริงๆว่ะ
กูขอแค่สามตัวแล้วเลิก
ไอเหมือนเมื่อกี้เลยว่ะเดจาวูป่ะวะ เค
เฮ้ยมึง เฮ้ยมึง
ก็บอกแล้วอยู่ที่ดวงฮะ เจ
โอเคไม่ได้
ไม่ได้แล้วล่ะ
แก้วน้ำ
สุดท้ายแล้ว ไอ
เฮ้ยไปสงสัยได้เหมาแน่เลยว่ะในเนี้ยต้องมีรางวัลใหญ่สามตัวกูกรี๊ดเลยแล้วเลิกเลยอันนี้เลิกจริงๆร้านที่เขาไปเหมาเองแต่ถ้าไม่มีเนี่ยเราต้องเหมาแล้วว่ะไปมา
สวัสดีครับ
เค
โอเค
ผมไม่ต่างกันเลยบ่
อือหือ
เจเห็นไหมเหมือนกันเด้
โอ้ โหได้เหมาว่ะ
เจ
เชี่ยต้องเหมาแล้วว่ะ <laughs> ไป ไปไป
อะไร
ได้เหมาแน่เลย
เค
เชี่ย
แล้วมาแปลตอนหนึ่งไงบ่ มันต้องออกนะเว้ยใบนั้นอ่ะ เจ จับยังไงวะเมื่อกี้
มึงจับยังไงวะ
จับยังไงกันเนี่ย
มึงจับยังไงเนี่ยสี่ร้อยสิบสามใบ
เออ
สิบสามใบตอนนี้เหลือรางวัลใหญ่สามตัว
สามตัว
สามตัวครับรักหนึ่ง
ลาสหนึ่งต้องเอาหมดแล้วครับตอนนี้ต้องเอาแล้ว
เหรอ
เนื่องจากว่ารางวัลมันเป็น เอ่อรางวัลใหญ่จะมีรางวัลใหญ่สามตัว
ตัวนี้ดิตัวขาวเนี่ย
อ่ะตัวขาวนี่ลาสด้วย
เออ
เท่ากับว่าเราซื้อหมดเนี่ยก็คือเท่ากับเป็นลาสนะครับอันนี้คือไม่ได้ว่าคลิปนี้จริงๆอ่ะจะมันจะจบกันที่สามสิบใบ
อืม
แต่ว่าเราต้องถ่ายเพิ่มแล้วก็ถ่ายเพิ่มตามแก้
ก็มึงอะลืมกดอัดบ่
อันนี้คือเป็นความผิดพลาดกูเองนะก็เลยต้องเหมาครับอันนี้บอกก่อนเหมานะครับอันนี้หนึ่งสองสามสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
อืม
อันนี้ไม่ต้องเปิดนะเพราะว่าถือว่าเหมาแล้ว
อืม
เราไม่ต้องเปิดแล้วเพื่อไม่ได้เสียเวลาเพราะว่าของรางวัลตอนนี้ก็จะได้ทั้งหมดชุดหลังจะได้ตามนี้เลยนะครับ
อืม อืม
อันนี้ผมไม่เปิดแล้วนะไม่ต้องเปิดเพราะเปิดไปมันก็คือเหมา
เหมาแผงอะง่าย
ได้นี้ได้นี้ได้นี้แล้วก็จะได้ตัวนี้เป็นลาสนะครับ
ๆอืม อืม
โอเคนะครับตัวนี้
นะร่างอินสติ้งใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
อ่าโอเคก็วันนี้จริงๆมันเป็นความผิดพลาดของเราเองจริงๆไม่
ของมึงคนเดียวเลย โบยโบยโบยด้วยกันชั่วโมงนี้
สุดท้ายแล้ววันนี้อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วย
อืม
คอมเมนต์มา ว่ายังไงเดี๋ยวคราวหน้า
อยากให้เล่นฉลากไหนว่ากันมา
ไม่ใช่อยากได้มันไปแล้วจะมีอะไรขายมากกว่ามันไม่เกี่ยวว่าอยากได้ฉลากไหนทุกคนก็ตอบว่าวันพีซแต่กูไม่กูมาหาวันพีซมันไม่มี
เออ เออ
บอกบริษัทว่าให้เอาวันพีซเข้ามาหน่อย <laughs> โอเคนะไม่ใช่ว่าเราไม่เล่นวันพีซแต่ไม่มีวันพีซให้เล่น
เออ
ตามนั้นแหละโอเคนั้นดึงฉลากกันแล้วโอเคแล้ววันนี้ประมาณนี้แล้วมีแล้วคอมเมนต์มาตอนหน้าเวลาไปดูกันแล้ววันนี้บ๊ายบาย